XLS นะเป็นชุดแต่ง Raptor เลยแต่งได้เหมือน Raptor มากๆเลยเป็นแบบ Matrix LED ก็คือจะมีลูกแก้วลูกค้าเลือกใช้เป็น Wake นะ EFX 01นะคำว่า Raptor ที่กระบะด้านท้ายให้ด้วยนะครับ เดิมจะไม่ใช้ LED นะครับเดินได้ด้วย ตะเข็บสีขาวนะครับ ราคาค่าตัวอยู่ที่ 889,000 บาทเท่านั้นนะครับ สวัสดีครับวุฒิครับจากเพจฟอร์ดบางวุฒิจัดให้นะครับ หรือที่ช่อง DV Ford Thailand นะครับ วันนี้นะครับวุฒิมี XLS นะครับ1คันเป็นชุดแต่ง Raptor เลยนะครับ แต่งได้เหมือน Raptor มากๆเลยนะครับ กับราคาค่าตัวอยู่ที่ 889,000 บาทนะครับ ราคายังไม่รวมชุดตกแต่งนะครับ มาดูกันครับ รายละเอียดคันนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับ ด้านหน้าครับ ตกแต่งในส่วนของตัวกระจังหน้านะครับ เป็นชุดแต่ง Raptor V6 นะครับ เป็น FORD นะครับ แล้วก็มีไฟ mini light ด้านบน 3 จุดนะครับทำการเปลี่ยนในส่วนของตัวกันชนด้านหน้านะครับ ให้เป็นแบบเดียวกับ Raptor ด้วยนะครับ แล้วก็คางนะครับทำเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ ครับและที่สำคัญเลยคันนี้นะครับทำการเปลี่ยนไฟหน้าด้วยนะครับ เป็นแบบ Matrix LED ก็คือจะมีลูกแก้วทั้งหมด 4 ดวงด้วยกันนะครับ แล้วก็จะมีไฟหรี่นะครับ เป็นไฟส่องสว่างด้านข้าง ตรงนี้แบบเดียวกับตัว Raptor เลยนะครับ ทำการ จัดในส่วนของตัวชุดครอบลงไปด้วยครับ เพื่อให้สอดรับกับตัวกระจังด้านหน้านะครับ มาดูรายละเอียดด้านข้างกันครับ ด้านข้างครับตัวนี้จัดใส่เป็นคิ้วล้อของตัวชุด Raptor เข้าไปด้วยนะครับ ขนาดอยู่ที่ประมาณ 6 นิ้วนะครับ เพื่อรองรับในส่วนของตัวล้อแม็กที่ยืดออกมานะครับ ล้อแม็กครับ ลูกค้าเลือกใช้เป็น VAGE นะครับ VFX 01 นะครับ สีดำเงาแบบนี้เลยนะครับหล่อๆสวยๆนะครับ รัดด้วยยาง Fortune นะครับ ขนาดซีรีส์ยางอยู่ที่ 305 เลยทีเดียวนะครับ แก้มยาง 55 นะครับ ขอบ 20 นิ้วนะครับ รถคันนี้นะครับได้มีการดัดแปลงในส่วนของตัวช่วงล่างนะครับทำการยกขึ้น 2 นิ้วนะครับ แล้วก็มีการเก็บรายละเอียดซุ้มล้อได้อย่างเนียนเลยครับ เดี๋ยวลองชมดูครับ ในส่วนของฟิล์มนะครับ ติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ เบ้ากันรอยเรียบร้อยนะครับ มาทางด้านหลังกันนิดนึงครับ ครับ ทำการติดสติกเกอร์คำว่า Raptor ที่กระบะด้านท้ายให้ด้วยนะครับโอเค ด้านท้ายครับ ตกแต่งในเรื่องของตัว ไฟท้ายนะครับ ตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นแบบ LED นะครับ เพราะของเดิมจะไม่ใช้ LED นะครับ อันนี้ทำการเปลี่ยนใหม่นะครับ พร้อมกับใส่ชุดครอบเข้าไปด้วยนะครับ อักษรอะคริลิกด้านท้ายครับคำว่า Ranger นะครับ เป็นตัวนูนนะครับ และที่สำคัญเลยนะครับ มีโลโก้นะครับ ในส่วนของตัวอะคริลิก Ranger Raptor ตรงนี้ด้วยนะครับให้เหมือนกับตัวแท้ๆเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูภายในกันครับ ภายในครับลูกค้าเลือกเป็นเบาะหนังนะครับ เดินได้ด้วย ตะเข็บสีขาวนะครับ สวยๆ แบบนี้เลยนะครับ หน้าจอ SYNC ครับ เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.0 นะครับ 170 แรงม้า 405 แรงบิดนิวตันเมตรนะครับ จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะครับ พวงมาลัยยังได้เป็นไฟฟ้าด้วยนะครับ กับราคาค่าตัวอยู่ที่ 889,000 บาทเท่านั้นนะครับ ราคายังไม่รวมชุดตกแต่งนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่สนใจชุดตกแต่งแบบนี้ หรืออยากได้แคมเปญโปรโมชั่นดีๆ ทักเข้ามาหาเราครับ ที่เพจฟอร์ดบางวุฒจัดให้นะครับ แล้วเจอกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ